ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับตอนนี้ ผมก็มาถึงบ้านอาจารย์แมนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปทักทายแก แล้วก็ให้แกพาเข้าหมายนะครับโอเคครับผม อยู่ข้างหลัง โอ้โห เจ้า เจ้าเจ้าถิ่นมาต้อนรับเลยมาใกล้ๆพ่อ เออ นี่ครับอาจารย์แมนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์
โอ้โหอันนี้มา ยันป่าสูง
ครับผม
อาจารย์แมนนกเขาใหญ่ใช่ไหม
นกนกเขาใหญ่แมนบ้านนาครับ
อ่านกเขาใหญ่แมนบ้านนานะครับ
ครับผมครับผม
อ่าอาจารย์
เดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นบนเขากันนะครับ
ครับผมแกมีนกดินแบ่งด้วยนะ
ไปดู ใช่เลยใช่เลย
แกมีนกดินแบ่งด้วยนะครับอาจารย์แมน อาจารย์แมนมาต่อ กี่วันครับเนี่ย
มาได้ประมาณสามวันแล้วครับผมอาจารย์
ต่อสามวัน ติดเฉลยไปกี่ตัวแล้ว
แต่
เดี๋ยวพาไปชมครับผม
เลยใช่เลยขังขังแบบนี้เลยครับ
นี่ครับผมเฉลยป่าสูงนะครับ นะครับโอ้ ใส่
สิบสิบประมาณสิบนี่นะครับ
หนึ่ง ใส่ มีสิบตัวครับผมนี่ครับ ขังยังกับไก่เลย โอเคครับ
โอเคครับผม
กำลังไล่นกเข้าพะเนียดอยู่
นกเข้าคนนี้ไปแล้วครับ
เดี๋ยวลุ้น เดี๋ยวลุ้นไงกับพวกผมครับว่า จะได้กันสักแต้มไหม ไม่ใช่อาจารย์แมนเก็บไปหมดแล้วเหรอครับ โอเคครับผมติดตามครับ
ไปครับผมมันมันมันครับผม
โอ้ยรีบไปแล้วชน ครับผมตอนนี้ก็นกเข้าร่วมทั้งเจ้าป้อมและเจ้าศูนย์เจ็ดนะครับของอาจารย์แมนก็ ก็มีมาร่วมเหมือนกันเป็นเป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
เจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะได้ตัวไหม บางตัวอาจจะไม่มีคลิปให้ดูนะครับอาจจะมีแต่ผลงานนะครับ เพราะว่ามัน เอาโกโปรตั้งไม่ได้ครับผม ผมได้แต่นิคอนนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับจะมีแต้มไหม เมื่อกี้เข้ามาหวาดเสียวไปดอกหนึ่งแล้วครับผม โอเคครับลุ้นครับ โอ้โหครับจานแมนบ้านนา เปิดสกอร์แรก
เปิดหัวเปิด
ไม่ ต้อนรับ ผู้มาเยือนเลยครับ
เปิดหัวครับผม
ว่าอยู่มันได้ยินเสียงอ่อยๆอยู่นี่ครับ ย้อนแสงหน่อยเออ นี่ครับย้อนแสงหน่อย นี่ครับ อันนี้เจ้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งครับผม ไม่พลาด
นี่ครับ อ้าว โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้นกป่ากับนกต่อกำลังรัวกันเลยครับผม ก็เจ้าศูนย์เจ็ดอาจจะไม่มีคลิปนะครับ แต่เจ้าป้อมผมเอากำลังเอากล้องจับอยู่ครับผม ก็มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีแต้มไหม อาจารย์แมนเขายิงไปหนึ่งศูนย์แล้วครับผม เดี๋ยวติดตามกับทีมงาน แอนเอ็ม สายล่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้เจ้าศูนย์เจ็ดจัดการไปแล้วครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปรับครับ เอาลูก ตามพ่อตามไอ้ตามตูดพ่อไม่ใช่เดี๋ยวเรียบร้อยบอกให้
เรียบร้อย
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เฉลยป่าสูงเมืองกาญนะครับผม ทองผาภูมิมาธุระก็มีแต้มครับนี่ครับ โอเคครับผมเฉลยป่าสูงเมืองการครับ มาธุระติดนกมาด้วยเจ้าศูนย์เจ็ดไม่ทำให้ผิดหวังครับผม นี่ครับผม ต้องขอโทษด้วยครับไม่มีคลิปให้ดูนะครับไม่มีพื้นที่ในการถ่ายครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เฉลยป่าสูงเมืองการนะครับผม ทองผาภูมิมาธุระก็มีแต้มครับนี่ครับ โอเคครับผมแต้มแรกป่าสูงเมืองการอำเภอทองผาภูมินะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว เรามาดูโฉมกันครับว่าสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อครับ อืม อืมเดี๋ยว นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ท้ายรถเลยครับ โอเคครับผมนี่ครับ เฉลยป่าสูงเมืองการนะครับผมอำเภอทองผาภูมินะครับ มาธุระก็ติดนกมาด้วยครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูโฉมว่าเขาจะสวยไหมครับ นี่ครับเจ้าศูนย์เจ็ดถ่ายขน ผมมานกเล่นไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่ามันถ่ายขนอยู่โอเคครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับแต้มของเจ้า อ่าศูนย์เจ็ดแต้มแรกทองผาภูมินะครับผม ก็ไม่ต้อง ขอแบ่งกับใครแล้วครับมาต่อเองนะครับ อาอาจารย์แมนบ้านนา ชวนมาเล่นด้วยครับผมพอดีผมผ่านมาทำธุระพอดีก็เลยมาติดนกมาเล่นด้วยโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ